ดีจ้าทุกตุยทั้งหลายค่ะดีจ้า ได้เวลาเปิด dungeon แล้วนะคะ ยินดีต้อนรับสู่เกม Dungeon Village นะจ๊ะ วันนี้เราก็จะมาสร้างหมู่บ้าน dungeon นะคะ ที่แบบว่าไปตะลุยตีมอนกันดีกว่าอ่ะ พูดพร่ำทำเพลงเนาะเอาเข้าเกมดีกว่าเนาะง่ายดี อืม เราสร้างมัธยมต่ายง่วงไปแล้วใช่ไหม ตอนนี้เราก็มาสร้างเมืองต่อ ซึ่งเป็นเมืองเกี่ยวกับเวทมนต์คาถาอะไรเงี้ย ผู้กล้าเนาะก็มีดันจง dungeon ให้ลงตีมงตีมอนเก็บเวล เพราะฉะนั้นมันจะต้อง epic หน่อย สาย ม่วง สายง่วง จุติ <laughs> จริงๆมันน่าจะแบบว่าเป็นเหตุการณ์ที่แบบว่าก่อนที่จะสร้างมัธยมต่ายง่วงเนาะแหม อันนี้มันอีกโลกนึงเรียกจะบอกอีกโลกก็ไม่ได้ เรียกเมืองข้างๆเลยดีกว่าเนาะเออ <laughs> อ่าชื่อนักผจญภัยเหรอ เราก็จะใช้คอนเซ็ปต์เดิมนะคะ ก็คือการที่ จับคุณย่าคุณซารุมาผสมชื่อกันนะคะ อืม อายะนะคะ มา มาซา มาสยา น้องนี่ก็ อืม นี่เราใช้ชื่อคุณย่าเยอะเนาะ เพราะฉะนั้นรอบนี้เป็นผู้หญิงแล้วกันนะคะ ที่แล้วเราใช้ผู้ชายเนาะ เข้าไปแบบไม่เสียเวลานะคะ สวัสดีค่ะ ฉันเป็นผู้ช่วยนะคะ ดิฉันเป็นผู้ช่วยของท่าน หวังว่าจะได้ร่วมงานกับท่านนะคะ อืม สาวน้อย นักผจญภัยมากมาย แวะมาชมเมืองชายแดนแห่งนี้นะคะ อืม ซึ่งแต่การโจมตีของ monster เมื่อเร็วๆนี้ทำให้การพัฒนาของเมืองหยุดชะงัก เราอ่ะจะต้องเปลี่ยนไปเป็นกลายเป็นเมืองห้าดาวให้ได้ เพื่อให้มีนักผจญภัยฝีมือดีมาอยู่นะคะ ซึ่งเราสามารถเลือกที่เมนูสร้างได้เลย เอ่อ เมนู เอ่อ ชินบังอยู่นะคะ คือ คือเมนูมันอยู่ตรงตัวชินพอดีนะคะ เท่ากับว่าชินตอนนี้ชินกลายเป็นไอคอนเมนูไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่มีนักผจญภัยเข้าเมืองมาแล้ว น้องคราวสไตล์อืม ชื่อเจ้านี่มันช่างกล้าหาญเหลือเกินมาถึงก็นอนเลยนะอีหอย ให้ข้าสร้างของสักนิดนะ ตอนแรกเลือกเกาะจากแถบทั่วไป อืม เลือกเกาะ หมายถึงอาวุธร้านสร้างเกาะสินะ ไปไหนอะอันนั้นไปไหน ไปไหนกันเหรอ เออเอามาซูมออกได้นะคะ นี่คือแผนที่ของโลกสายง่วงนะคะ นี่คือโลกของสายม่วง ก็เท่ากับว่าโลกนี้ชื่อโลกสายง่วงนะคะ สายม่วง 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 ม่วงสีม่วงนะคะ สายม่วงนะคะ ส่วนชื่อเมืองก็คือต่ายง่วงจุตินะจ๊ะ <laughs> ได้เหรอวะ การสร้างสถานที่ใหม่ ช่วยเพิ่มความนิยมของเมืองได้ ยิ่งเมืองได้รับความนิยมมากเท่าไหร่ นักผจญภัยก็จะมาเยี่ยมเยือนมากขึ้น มีการต่อสู้นอกเมืองแล้ว อืม ฉันเห็นแล้วพลาด อือความแม่นของเจ้าไม่มีอยู่สินะ โอ้โห สลามตีสองแม่เจ้าเลือดเธอมีแค่ไหนนี่ฮะ น้องชื่อเอ่อแลนอรอสนะคะอืมแปลว่าต้องมีเยอะๆแน่เลย เขาเอาชนะ monster ได้แล้วใช่แล้วจ้า อืมก็คือถ้านักผจญภัยของเรานะคะฆ่า monster ได้เนอะเขาก็จะเก็บสะสมพวก อี เอ็กซ์ พี อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เหมือนจะได้ของด้วยนะคะอืมค่าใช้จ่ายเงินเพิ่งได้นิดนึงดูค่าใช้จ่ายมันขึ้นหลักพันฮัลโหลฉันจะบริหารเมืองล่มจมอีกแล้วปะเนี่ยโอ้โหทำไมหน้าตามัน เหมือนมูลบันแปลกๆวะ <laughs> มูลบันบลก <laughs> อืมประกาศแม้ว่าการโจมตีบ่อยครั้งของ monster จะทำลายชื่อเสียงของสายม่วงต่ายง่วงจุตินั้นแต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์อาจจะดีขึ้นสำหรับเมืองเล็กๆแห่งนี้การมาถึงของนายกเทศมนตรีคนใหม่จะทำให้นักผจญภัยจำนวนหนึ่งที่จะมีการเสี่ยงโชคของตนเราอยากทำให้เมืองนี้น่ะเป็นสวรรค์อันปลอดภัยสำหรับเรานักล่า monster ดังนั้นกรุณาแวะมาดูว่าเรามีอะไรให้ท่านบ้างอืมนายกเทศมนตรีกล่าวด้วยรอยยิ้มเออนายกเนี่ยกล่าวเองใช่ไหมส่วนชินนี่ก็คือเป็นผู้ดูแลเมืองใช่ปะไม่ใช่นายกใช่ปะแต่เป็นเจ้าเมืองเนาะ แหม ประกาศซะขนาดนั้นไม่โทรไม่ถามเจ้าเมืองหน่อยเหรอฮือดูเหมือนว่านักผจญภัยคนหนึ่งจะมีแต้มประสบการณ์มากพอที่จะเพิ่มเลเวลแล้วนะคะพลังงานชีวิตและการโจมตีของพวกเขาจะเพิ่มขึ้นทำให้สามารถต่อสู้กับ monster ที่แข็งแกร่งได้ อืมอย่างงั้นเหรอ level up อืมอย่าบอกนะว่านี่อ๋อไม่ใช่โอ้แค่หน้าเหมือนเฉยๆอืมจริงๆมันก็บล็อกเดียวกันแหละนะนักผจญภัยสามารถพักที่โรงแรมและฟื้นพลังชีวิตได้ ค่าที่พักและโรงแรมจะเพิ่มขึ้นตามสถานที่อื่นที่อยู่ใกล้ๆเคียงท่านใช้ item กับโรงแรมอืมใช้ item กับโรงแรม ใช้ยาไปเลยลูก อืมเพิ่มใบสีเขียวให้กับโรงแรมของท่าน สวัสดีผมเป็นหัวหน้าสมาคมนักผจญภัย พวกเรานั้นช่วยนักผจญภัยทำความรู้จักกับเมืองต่างๆทั่วประเทศ ดูเหมือนว่าสายม่วงต่ายง่วงจุตินั้นยังไม่ได้ดาวเลย ท่านจะได้อันดับดาวถ้าท่านผ่านเงื่อนไขที่กำหนดไว้หวังว่าท่านจะลองดูนะการได้ดาวจะช่วยเพิ่มความนิยมของเมืองและดึงดูดพนักผจญภัยหน้าใหม่ อืมอย่างนั้นเหรอคะอ๋อ อืมห้าดาวเหมือนภัตตาคารเลยนะคะตกลงมันเป็นเมืองหรือมันเป็นอะไรวะเนี่ยดิฉันนะได้ยินมาว่าไต่ม่วงจุติเนี่ยเป็นเมืองที่ยอดเยี่ยมมากจริงๆเลยคิดว่าจะแวะมาเยี่ยมเยือนที่นี่บ้างขอบคุณมากเลยอืมเราได้นักผจญภัยอายะมาซาย่าแล้วนะคะสลามเต็มไปหมดเลยมีเดี๋ยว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 มึงโผล่มาจากไหนเนี่ย เดี๋ยวฉันเห็นขอบเมื่อกี้มันยังไม่มีไม่ใช่เหรอแล้วมันก็โผล่อัดหน้าเลย what the fuck เมื่อกี้นะคะเขาบอกว่าเออเราสามารถสำรวจถ้ำได้แล้วนะคะนี่ค่ะเป็นเฟสเนาะเออ เออก็ดีเนาะ สำรวจเราจะต้องรับสมัครใช้เงินตั้งเจ็ดพันเอ้ยพันเจ็ดเลยนะ เออโอเคอะ อาสาเยอะๆนะคะ สามคนเพราะมันมีในเมืองแค่สามคน <laughs> เพราะมันมีในเมืองอยู่แค่สามคนยังไงล่ะ นี่นี่นี่เขาจะมีแท็บด้านล่างขึ้นนะคะมันก็เป็นด้านล่างเนี่ยนะคะมันก็จะมี monster เนาะอันนี้ตัวอะไรอะคล้ายๆอัศวินนะแล้วก็น้องเห็ดแล้วก็ปูนะคะมีปูด้วย อะ อ๋อถ้าตีไม่ไหวหรือว่าเขาสลบอะไรเงี้ยเขาเขาจะเด้งออกมาจากดันนะคะแบบเมื่อกี้พอเด้งออกมาแล้วก็น่าจะแบบต้องรอฟื้นตัวนะคะถึงจะเข้าไปทำได้ใหม่เนาะ ไม่ไหวแล้วโอ้ยแต่ละคนอ่าโอ้ยน่ารักอ่ะน่ารัก โอ้ยน่ารักอ่ะเออไว้นะอืม ก็คือถ้าเป็นเพื่อนผจญภัยด้วยกันนะคะเขาเขาเห็นอะไรอย่างเงี้ยว่าเพื่อนล้มอะไรเงี้ยเขาแบกมาส่งเลยเฮ้ โอ้ยโอ้ยน่ารักเป็นคนดีนะเราช่วยคนเดียวแล้วก็ไม่ไหวแล้วใช่ไหมเมืองนี้มันอันตรายเกินไปใช่ไหมลูกเย้ dungeon เราจะครบแล้วนะคะนี่ถือว่าสำรวจไวอยู่นะแป๊บเดียว ก็แป๊บเดียวจริงๆนั่นแหละนะ เจอหอกคมนะคะหอกคมเหรอ อาวุธที่ท่านค้นพบอาจถูกนำไปขายในร้านอาวุธและของเมืองซึ่งนักผจญภัยคนอื่นๆก็สามารถซื้อได้ หลังจากนี้ท่านยังสามารถมอบไอเทมให้แก่นักเดินทางที่ท่านต้องการให้เขาแข็งแกร่งขึ้นได้โดยตรง ก็คือเราสามารถให้ของเขาได้นะคะ อืมถือดาบอืม โอ้โหเดี๋ยวนะเกมรู้ได้ไงอ่ะว่าคุณย่าเขาชอบเล่นแบบว่าดาบใหญ่หรืออะไรเงี้ยที่มันชอบไฟอ่ะแล้วดูเขาซื้อดาบใหญ่ใช้นะคะเมื่อกี้ทำดีมากตอนนี้ท่านผ่าน quest dungeon แรกแล้วเหมือนที่ท่านเห็น dungeon บางแห่งจะมีสมบัติอยู่ข้างในเมื่อ dungeon แห่งอื่นถูกค้นพบสามารถส่งนักผจญภัยไปสำรวจได้ทันที อืมน้องน่ารักจังเลยอ่ะจับน้องไปสำรวจ dungeon ด้วยอีกคนได้ไหมล่ะ เราเพิ่งได้ยินข่าวนักผจญภัยที่แวะมาที่สายง่วงต่ายง่วงจุตินั้นได้เคลียร์ dungeon แห่งแรกเรียบร้อยแล้วแม้ว่าจะมีข่าวลือมานานว่ามีสมบัติอยู่ในบริเวณนี้ monster ที่อาศัยอยู่ใน dungeon นั้นขัดขวางความพยายามที่จะเอาสมบัติเหล่านั้น แต่ต้องขอบคุณความพยายามของเหล่าลูกผู้กล้าเหล่าลูกผู้กล้าเลยนะเหล่าผู้กล้าจำนวนหนึ่งตอนนี้สมบัติถูกค้นพบแล้วฉันจะใช้เมืองนี้เป็นฐานที่มั่นผู้เข้าร่วมในนักผจญภัยคนหนึ่งกล่าวตอนนี้ฉันได้ลิ้มลองรสชาติของการผจญภัย แต่ฉันก็ยังต้องการมันอีกฉันรู้ว่ามีอนาคตที่สดใสรอฉันอยู่อย่างแน่นอนบางทีข้อความนี้อาจจะเป็นความจริงก็ได้นะคะในอนาคตนะ <laughs> เอาละค่ะเราได้เวลา ไปเอาแล้วครับได้เวลา ตบตีมอน เออเอาเข้าไปคุณย่าเสยแล้วครับอือหืออือหือเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีกระตุย นั่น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 น่ารักจังเลยพาวพาวโจมตีด้วยหูแหลมคมเดี๋ยวหูหูหนูเป็นอาวุธเหรอลูก เออ เออโดนตีเออไอ้โอ้โห damage แปดเลยเหรอโอ้โหไอ้ไอ้เมื่อกี้อะไรให้ยาเหรอ ให้ยาเออ ไม่ขนามือข้าหรอกนะ ข่าวดีอีกแล้วจากสายม่วงต่ายง่วงจุติดูเหมือนว่านักผจญภัยที่ทำงานจากเมืองหน้าด่านที่ต้องดิ้นรน จะประสบความสำเร็จ ในการเอาชนะกลุ่ม monster ที่สร้างปัญหาให้แก่บริเวณนี้ได้แล้ว พวกเขาทำงานอย่างหนักจริงๆหนักมากเลยแหละนะตอนแรกนะนะฉันน่ะไม่แน่ใจว่าผลลัพธ์น่ะมันจะเป็นอย่างไรแต่ตอนเนี้ยฉันสามารถกล่าวอย่างซื่อสัตย์แก่เมืองนี้ได้ ไม่เหมือนเดิมถ้าขาดพวกเขาเหล่านี้นายกเทศมนตรีของเมืองนั้นได้กล่าวนะคะเสน่ห์ของเมืองนี้ออกไปนั่นเองมีด้านเล็กๆที่อยู่ดูเหมือนว่าทุกคนจะเอ่อมาเสี่ยงโชคในการล่า monster กันนะคะเอ่อเมื่อกี้เราได้โล่เก่านะคะเห็นแวบๆนะคะ ฝูง monster ด้านนอกรีบจัดการพวกมันตอนที่มีโออ่ะอ่ะ ยังไม่ทันจะอะไรจ่ายอีกแล้วเหรอคือแบบเวลาล่า monster หรือว่าทำ quest พวกนี้นะคะคือเราจะต้องจ่ายนะคะเพื่อที่จะให้แบบว่า เออเหมือนแบบเปิดอาสาสมัครเนาะเออเปิดให้แบบเป็น quest นะคะแล้วเราก็จะจ่ายเงินให้กับพวกเขาซึ่งมันก็เหมือนกันในเกมเนาะถ้าเราเป็นนักผจญภัยอย่างเงี้ยเราก็จะรับ quest เพื่อที่จะได้เงินใช่ไหมล่ะคะซึ่งเนี่ยตอนเนี้ยเราทำหน้าที่เป็นผู้จัด quest นั่นเองนะคะไม่ใช่เป็นผู้แบบว่าไปล่า quest เองเนาะ มีนักผจญภัยสามคนมาเข้าร่วมอืมสามคนก็น่าจะไหวอยู่มั้งอ่ะไปเลยแล้วกันปะเบลเยอะแล้วนี่ มีโอ้ยโอ้ยน้องอายะมาด้วยว่ะ เด้อไปละเด้อสวัสดีครับ ผมเดินทางไปยังเมืองต่างๆนะคะเพื่อขายของ item และกับสถานที่เอ่อจนถึงเร็วๆนี้นะครับ ผมกลัว monster รอบๆจนไม่กล้าออกจากเมืองของท่านแต่ตอนนี้ผมรู้สึกปลอดภัยแล้วอะนะ ผมมี item หลากหลายอย่างที่จะมีประโยชน์ต่อสำหรับเมืองของท่านและนักผจญภัยลองดูสิ ท่านอยากซื้ออะไรหรือเปล่าอืมบอกเลยนะร้านผมขายของดีมาก ขายดีใช่เปล่าโอ้โอ้โอ้ยมันเพิ่มค่าไอ้นี่ด้วยเลย ท่อนเหล็กเหรอคะ เพิ่มความคงทนอันนี้น่าสนใจ เนยแช่แข็งเนยแข็งแท้ไม่ใช่เนยแช่แข็งเนยแข็งแท้อ่ะเอามาหนึ่ง อ่ะพอแล้วนะ เยอะ อ๋อ นี่ไง มีร้านไอศครีม ร้านกาแฟ อู้ซื้อแบบไม่ต้องไอ้นี่เลย ซื้อแบบ <laughs> ซื้อแบบไม่ต้องคิดเลยอะดูสิ ดูสิ ระดับความนิยมด้านล่างขวาน่ะ เต็มหลอดแล้ว เอ่อ ตอนนี้นักผจญภัยได้พูดถึง เอ่อ สายง่วงนะคะ สายง่วงจุติของเราแล้วนะคะ ก็คือยิ่งค่าชื่อเสียงเยอะขึ้นนะคะ อย่างที่บอกไปก็คือทุกคนเขาจะรู้สึกว่า เออเนี่ย เมืองเราอยู่ตรงนี้นะ เหมือนประกาศให้โลกรู้ว่า เออเนี่ย ฉันมีเมืองอยู่ตรงนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย เออ สวัสดีครับ ได้ยินมาว่ามีกิจกรรม สายง่วงต่ายง่วงจุติกำลังจะเป็นที่นิยมของนักผจญภัยในช่วงนี้ ท่านควรลองจัดกิจกรรมเพื่อเพิ่มความสนใจให้กับเมืองของท่านนะ มาราธอน เอ่อ แค่ล่า monster ยังไม่พอ ฉันจะต้องมาวิ่งมาราธอนเพื่อเพิ่มกล้ามขาของฉันอีกเหรอ หน้าขาฉันนี่มันตึงเหลือเกินนะคะ ตอนนี้สิ้นปีแล้วเราได้รับเหรียญหนึ่งเหรียญจากสมาคมผจญภัย มอบเหรียญให้แก่นักผจญภัยเพื่อเพิ่มความพอใจแก่พวกเขา ค่างาน รวมทั้งความสามารถในการต่อสู้ การเลือกผู้รับเหรียญนั้นท่านจะส่งผลอย่างมากในการพัฒนา สายง่วง สายง่วงจุติ ก็คือเราสามารถมอบตาเนาะอืมรู้สึกว่าคนที่ทำงานได้ดีตอนนี้ก็มีนี่นะคะ แต่ว่าอันนี้คือมอบแล้วก็จะได้อะไรคะ แต่ว่าผลงานคนนี้เยอะสุดนะคะแลนอรอสนะคะ เพราะฉะนั้นเราขอมอบเหรียญให้แก่ท่านนะคะ ยินดีด้วยนะจ๊ะ เย้ ดีใจมากเลยนี่ บอกเลยเนี่ย ขอตัวกลับไปผจญภัยต่อนี่ทำไมเสียงเจ้าเป็นอย่างนั้นล่ะคะ ข้าเป็น monster แถวนี้อะนะ เอ่อ ข้าคิดว่าจะมาจู่โจมตีเมืองของเจ้าเล่นน่ะ ข้ามั่นใจว่าเราจะได้เจอกันอีกในหลาย ๆ ครั้งเลยในการต่อสู้อนาคตไป อืม อีพาวพาว อีพาวพาวฮัลโหล หนู เห็นเมืองฉันเป็นอะไรจ๊ะ สวัสดี ข้าได้ยินมาว่า สายม่วง ต่ายง่วงจุตินั้นเป็นเมืองที่ยอดเยี่ยมจริงๆ เลยคิดว่าจะแวะมาเยี่ยมเยือนที่นี่บ้าง ขอบคุณ น้องฮอกตี้ <laughs> ฉันจะไม่เรียกดอนคลีนะคะ ฉันจะเรียกน้องฮอกตี้ ฮอกตี้มาเยี่ยมเมืองพี่เหรอคะ เราต้องจัดกิจกรรมบ้างแล้วนะคะ เอ่อ กิจกรรมดีกว่านะคะ เรามาราธอนกันดีกว่านะคะ เพิ่มกล้ามขาให้แก่ทุกท่านนะคะ โอเค ได้พลังกายเพิ่มขึ้นนะคะ โอ้โห ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคุณย่า น้องอายะ ไม่ใช่คุณย่า <laughs> น้องอายะของเรานะคะ จะได้ค่าพลังกายน้อยนะคะเพราะดูจากสภาพคุณย่าก็ไม่ค่อยจะวิ่งเท่าไหร่ ชอบเอาหัวจุ่มหิมะเล่นนะคะ ส่วนคุณซาลูอะเหรอ เลื้อยเอานะคะ เป็นเออร์มินที่ เลื้อยเอานะคะ <laughs> อุ้ย บอสออกมาแล้ว สวัสดีเจ้า เจ้าเคยได้ยินวีรกรรมของข้าไหม เจ้าต้องเคยได้ยินมาแน่ๆเลย แต่ขอเตือนไว้ก่อนนะ ข้านั้นนะ เก่งกว่าที่เขาเล่ากันอีก เจ้า เดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดูเองเจ้า อ๋อไม่นะ monster ที่น่ากลัวที่สุดแดกโก้ปรากฏตัวแล้ว เราจงรีบจัดการมันเดี๋ยวนี้ มิฉะนั้น ความนิยมของเมืองจะต้องตกต่ำลงแน่ๆ เออ ขอโทษทีนะคะ แกมาตอนที่ เออฉันส่งคนเข้า dungeon แล้วก็โดนปิ้วออกมาน่ะฮะฮะมาน้องออกมาแล้วเก้าอย่าตีฉันนะเก้าอีโอ้โหเบาเวอร์สู้เขาฮอตตี้โจมตีไป จิ้มมันนั่น แก แก ข้ายังไม่ยอมแพ้แค่นี้หรอกเจ้า อืม สวัสดี ค่ะ มาทันทีที่ได้ยินว่าท่านน่ะชนะแดกโก้ได้ทำได้ดีมาก กรุณารับสิ่งนี้เพื่อแสดงความยินดี เงิน สามพัน มีข่าวมาบอก เมืองของเราผ่านเงื่อนไขขั้นแรกแล้ว ยินดีด้วย ขอมอบดาวนี้ให้แก่ท่าน ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ เย้ โยนดีๆนะ อืม เพิ่มอันดับขึ้น ให้ฉันดูเขาตีมอนเถอะนะได้โปรด สวัสดี ผมค่อนข้างประทับใจ ในความก้าวหน้าของเมืองของท่าน ผมขอประกาศว่า สายม่วงต่ายง่วงจุตินั้นเป็นเมืองหนึ่งดาวแล้ว ตอนนี้ท่านจะสามารถซื้อสถานที่ใหม่ และก็จัดกิจกรรมใหม่ๆได้แล้ว ใช้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้นได้เลยนะ ได้โปรดรับของสิ่งนี้พร้อมกับการแสดงความยินดีของผม การจับตำแหน่งใหม่นะคะ ณ จุดๆนี้นะคะ เราได้ติดตามความก้าวหน้าของสายม่วงไต่ง่วงจุติแห่งความสนใจและก็ความยินดีนี้ ได้รายงานว่าเมืองนี้นะคะ ติดอันดับหนึ่งดาวแล้ว ตัวแทนของเมืองนะคะ ดีใจเป็นอย่างมากนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงของคณะผู้บริหารเมืองนะคะ นี่แสดงว่าความสามารถของพวกเราที่สร้างภาพสภาพแวดล้อมนี้ออกมานะคะ สะดวกสบายสำหรับนักผจญภัยนั้นได้ผลตอบแทนกลับมาแล้ว นายกเทศมนตรีได้กล่าว แต่นี่เป็นเพียงก้าวแรกเท่านั้น เรายังต้องพัฒนาและพยายามกันอีกหนักต่อไปนะคะ ดูเหมือนว่าการพัฒนาของสายม่วงต่ายง่วงจุตินั้นจะได้ดำเนินการต่อไปแล้วนั่นเองนะคะ อืม อยู่ดีๆเป็นอะไรเนี่ย ต้องคลายเรนก่อนแล้วนะคะ เนี่ยตอนนี้ไม่ไหวแล้วแบบสวัสดี ข้านั้นได้ยินมาว่า สายง่วงต่ายง่วงจุตินั้นเป็นเมืองที่ยอดเยี่ยมจริงๆ เลยคิดว่าจะเยี่ยมเยียนแถวนี้ซะบ้างนะ น้องเป็นพ่อค้าด้วยนะจ๊ะ แหล่งข่าวของเราน่ะได้มาบอกว่ามีผู้มาเยือน ถึงสายม่วงต่ายง่วงจุติเป็นที่ประจำชื่อว่าอายะมาสยา ชอบเมืองนี้มากจนสร้างบ้านอยู่แล้ว เราแวะไปเยี่ยมเขาได้นะ เขาบอกว่าอายะน่ะนะ มีความสุขอยู่หน้าเตาผิงแสนสบายเวลาที่ผจญภัยในสถานที่ คุณภาพสูงหรือได้รับของขวัญความพอใจของเขาก็จะเพิ่มขึ้น ทำให้เขามีโอกาสสูงที่จะสร้างบ้านในเมืองนี้ ก็คือเอาง่ายๆนะคะ ถ้าเราอยากให้คนมาอยู่บ้านในเมืองเราเนี่ย สร้างบ้านเยอะๆเนอะเราก็แค่เปย์ค่ะ โอเคค่ะ ก็เอาเป็นว่านะคะ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนละกันเนอะเดี๋ยวเราค่อยมาสร้างเมือง dungeon เราเพิ่มกันต่อนะคะ ใน part หน้าเนอะรอบนี้จะมีกี่ part กันนะ ก็หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรากันเนาะ แล้วก็มีฝากเพจของชินนะคะ ก็คือ Aroshin กระต่ายสีม่วงนะคะ ก็จะเป็นการวาดรูป fan art หรือว่ารับงานคอมมิชชั่นนะคะ ส่วน Maka Muka ก็จะมีเพจเหมือนกันนะคะ คอยอัปเดตข่าวสารเนาะ เผื่อใครที่ยังไม่ได้ไปติดตามก็ไปกดติดตามกันได้นะคะ จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ